ย โอ้ย ไม่เกรงใจเวทีเลย
มาเต้นเต้นเต้น ตกตายมือนี้ละ
มันจะตกเดะลูก มันจะขึ้นไปนั่งแล้วน่ะรถ
หัวซักมา
โอ๊ยเนาะ โอ้ ปีนลงเอง โอ้ นั่งบ่ได้ล่ะรถน่ะ ใหญ่หนีจากล่ะ ใหญ่หนีจากล่ะ นั่งบ่ได้แล้ว บ่มีมดบ่นั่นน่ะข้างล่าง อุ๊ย
มดนอนหมดละ
มดนอนหมดแล้ว มานั่งใกล้ ๆ ปายมา นั่งใกล้ ๆ ปายนี่เร็ว
ไป
ขึ้นมาเตียงสิขึ้นมา
ไปนั่งด้วยได้ไหม
ขึ้นมา ขึ้น
รถแดงอยู่ไหนอ่ะ
ลุกขึ้นมึงโยนลงให้หน้า
โอ้
ไปย้อนมัน มันโยนเอง
เออ
โยนลงไปให้หน้า
โอ๊ย เป็นหยังมัน
ไปเอารถแดงมาสิรถแดงอยู่ไหน
รถสามล้อแดงมัน
รถ
มัน มันมักยกล้อหงายหลัง
ไปเล่นไปเล่นหิน
ไปเล่นหินอีกแล้ว
อย่า บ่นอน
มันจะเอาขึ้นที่นอนน่ะปาย ขนหิน ขนหินเข้าบ้าน
นะ
โอ้ พลังเยอะจริง
หัว
ๆ แบตไม่หมดจักที พลังเยอะมาก น้องใครวะ อ้าว พาน้องขึ้นรถเหรอ <chuckles> ดูมันทำ
ลง
ก็ทำ โอ๊ย
รถเสียงด้วย
ไปรักหอมเอ้ยไปรักน้องดีกว่า ไปรักน้องดีกว่า หอม อืม เอเอ น้องนอนแล้วนะ เอเอ
น้องนอนแล้ว
อ้าว
หอม หอมจะนอนไหม?
รักน้อง
อ้าว บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว หือ เอาแค่นี้แหละ